ลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการนับแคลอรี่จากอาหารที่กินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับการปั้นหุ่นนะครับ คือหลายคนมากเลยครับที่แบบโอ้โหพอพูดถึงเรื่องการคุมอาหารก็จะเพ่งไปที่แคลอรี่แล้วว่าเราต้องคำนวณเท่านี้นะเราต้องกินตามค่า BMR ตามค่า TDEE แล้วก็เป๊ะเกินไม่ได้อะไรไม่ได้ตอนนี้อะไรไม่ได้ตามตัวเลขนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเป็นเมนหรือเขาเรียกว่าตัวหลักในการตัดสินผลลัพธ์เรื่องการคุมอาหารเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้ครับเพราะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นแล้วผมก็พบกับความล้มเหลวในเรื่องการคุมอาหารแบบนี้ด้วยนะเพราะผมย้ำเสมอเลยนะครับและนี่เป็นองค์ความรู้ที่ผมได้รับจากโค้ชผมด้วยนะว่าการคุมอาหารที่ดีคือการทานให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการแต่แคลอรี่ใครอยากคำนวณก็ได้ครับไม่ได้ว่าเพียงแต่ผมก็ยอมรับว่าผมก็ไม่ได้คำนวณนะครับแล้วโค้ชที่ผมไปเรียนด้วยก็ไม่เคยสอนให้ผมคำนวณเช่นเดียวกันเพราะผมได้ตระหนักแล้วว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรากินแคลอรี่อยู่ในเกณฑ์ที่เราคำนวณทั้งหมดแต่ถ้าสารอาหารเราไม่ตอบโจทย์สักอย่างมันก็ปั้นหุ่นหรือมีสุขภาพดีไม่ได้อะผมยกตัวอย่างแม้กระทั่งตัวผมหรือเพื่อนผมด้วยนะมีการคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องกินอยู่ประมาณเท่านี้แคลอรี่นะแต่ว่าอ้าวพอมาดูอาหารอีกทีโปรตีนก็กินไม่ถึงคาร์โบไฮเดรตไขมันก็เกินวิตามินแร่ธาตุก็ไม่มีเพราะบางคนไม่กินผักเลย <laughs> ถ้าคุณกินแบบนี้คุณคิดว่าคุณจะมีหุ่นดีสุขภาพดีเหรอไม่ดังนั้นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญหลักมาก่อนคือสารอาหารทั้ง5หมู่ถ้าเราได้รับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแคลอรี่ที่เหมาะสมก็จะตามมาเองและนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้พิสูจน์แล้วและอยากเอามาแบ่งปันถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ